แทนเอาแบบพอดีพอดีนะ
ไอ้แบงค์นี่เจ้าชู้ถูกไหม
มันได้ยินเอง
น้องๆหลายๆคนก็ยึดเขาเป็นไอดอลก็ผมก็มีส่วนหนึ่งที่ไม่เอาเป็นไอดอล
แทนแทนไม่ต้องมองตาแทนแค่จับตัวแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร แล้วเอา
แล้วมึงเป็นเหี้ย พี่โดอะไร
โอ้ยโอ้ยอยู่ด้วยกันนานสุดแล้วดิ
พี่โดเนี่ยข้อดีเนี่ย
มึงดูหน้ามัน
อันนี้ขอที่บ้านโดนี่เป็นคนที่ถือว่าเป็นคนคุยกับแทนคนแรกนะ
ดูแลแทน
ดูแล
เพราะว่า
ไม่ไม่
แทนเนี่ยสมัครงานใช่ไหม
เด็กฝึกงานทุกคนอ่ะจะอยู่ในการดูแลของโด
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
เป็นพี่เลี้ยงแทนก็เลยจะคุยกับโดเยอะ
ตอนฝึกงานนั่งด้วยกันแยกห้องนั่งสองคนที่เหลือนั่งรวม
ไม่เวลาสี่คนนั่งอยู่ชอบได้ยินเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับ
อะไรวะ ดูดปากกันเหรอ
ข้อดีพี่โดเนี่ยเรื่องความคิดเลยการทำงานแล้วก็เรื่องเรื่องสังคมแล้วกันสังคมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอะไรเงี้ยเขาก็จะให้คำพูดสมมติถ้าเราเราเป็นเราที่มีความคิดเป็นไฟเงี้ยเขาก็จะให้น้ำมาที่แบบเอ้ยเนี่ยพลิกตรงนี้กลับตรงนั้นอะไร
แต่อยู่ฝั่งเดียวกัน
แต่อยู่ฝั่งเดียวกันก็คือเขาจะให้คำพูดที่ที่มันอาจจะเป็นความรู้ใหม่กับการใช้ชีวิตในสังคม
แนวคิดแนวคิดอะไร
ใช่ใช่ครับแล้วก็เป็นเรื่องแบบว่าความใจดีตอนฝึกงานเงี้ยเขาจะถามคอยถามเสมอว่าแบบตอนทุกวันนี้ก็ยังถามอยู่ว่าแบบเออขาดเหลืออะไรไหมเอาจากพี่เปล่าแต่ว่าพี่ไม่มีนะ พี่ยอมเลี้ยงแทนได้พี่ไม่มีกินก็ได้พี่ยอมเลี้ยงแทน
ไม่รู้พูดเพื่ออะไร สมมติเหมือนพูดแล้วอยากให้มึงเลี้ยง
นี่อยู่ที่ข้อดีอยู่ไหม
ข้อดีไงมันยอมลำบากเพื่อมึงไง
สรุปอ่ะข้อดี
อยากให้แม้ตัวเองไม่มี
แล้วก็เป็นแนวทางการใช้ชีวิตที่ดีนะใช่ไหม
ใช่ น้องๆหลายๆคนก็ยึดเขาเป็นไอดอลก็ผมก็มีส่วนหนึ่งที่ไม่เอาเป็นไอดอล ข้อเสียเนี่ยพี่โดเนี่ยจะดูเหมือนแบบว่าไม่ขี้แกล้งนะสมมุติถ้าแบบว่าใครพุ่งขึ้นมาไม่ใช่หมายถึงว่าพุ่งขึ้นมาแค่เสียงเดียวนะต้องอย่างน้อยมีสองพี่เคพุ่งขึ้นมามีอาร์ตเอามีติ๊ดเอาด้วย
มันชอบจะมา
คือแบบถ้ามีครบองค์รวมเมื่อไหร่เขายิงทันที
แต่เขาจะไม่ยิงมึงเดี่ยวๆถูกป่ะ
ใช่พี่สมมติถ้าอยู่กันสองสองเนี้ยคุยกันอะไรเงี้ยก็จะไม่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 ค่อยยิงยกเว้นตอน
ยกเว้น
ตอนนี้ไงตอนที่เราไปดื่มที่ที่ตำนานทริปตำนานทริปนั้นกันเออก็แบบว่าแทนบอกแทนไม่เมาแทนบอกแทนไม่เมาเนี่ยดูแม่งเลย
แม่งหลับฝันดีเลยว่ะ
โอเคครับประมาณนี้
ข้อเสียแค่นี้อ่ะ
งั้นโอเคถ้าข้อเสียน้อยอ่ะด่าไอโดคำนึง
พี่โดพี่แม่งโคตรแก่เลย
แม่มึงพูดพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้พี่โดทุกวันเนี้ยมึงไม่ต้องสอนงานผมแล้วพี่
เออกูต้องสอนมึง
ไอ้เหี้ยดีกับมึงเยอะ
มึงเห็นพันเสือไหมกูไม่ต้องให้มึงตรวจก็ได้
เฮ้ยนี่ อ่าฟังพี่เลย มองหน้าก่อน
มองหน้า
ครับ
พี่โด
พี่โด
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
พี่
พี่
ไม่จำเป็นต้องมาสอนงานผมแล้ว
ไม่จำเป็นต้องมาสอนงานผมแล้ว
ผมมันต้องสอนพี่
ผมต้องสอนพี่
พี่ง่อยผมเยอะ
อุ้ย อ่าจบครับไม่มีใครพูดเลยโดมมันพูดกับมึงดีมากเลยอะไรเงี้ย
โดมตอนที่มันด่ามันมีคำว่าง่อยด้วย
กูเห็นแม่งว่าก็ไม่ดีแล้ว
เอาคนต่อไปอะใครคนต่อไปอะ
ต่อไปพี่นุครับ
พูดถึงกันว่าจะใช้สิบหรือยี่สิบนาที
โอ้ยยาวขนาดนั้นเลย
เราได้ยินเปล่าพี่ที่ติ๊กสอนเขาดีเขาดี
อ่ะข้อดีของพี่นุก็คือพี่นุเป็นคนที่ใจดี
ยังไงวะ
เขาใจดีอ่ะพี่ใจดีมันต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ
ความรู้สึกที่ได้รับมา
อ่าใช่ครับสมมติถ้าเป็นออฟฟิศใหม่อะตลอดทั้งวันเนี้ยเขาจะแบบว่าดูใส่ใจคนอื่นดีอะไรเงี้ยดูดูแบบว่าแค่คนอื่นมากๆอะไรเงี้ย
ครับ
พอมันหวัดดีมึงมึงก็พูดในใจนุ๊กหวัดดีใครวะไอ้เหี้ย
เนี่ยเห็นว่ามึงกับขี้เสีย
แล้วก็แบบว่าเป็นพ่อบ้านตั้งแต่ฝึกงานแล้วรู้สึกว่าเขาทำทุกอย่างในบ้านเลย เป็นคนที่แบบเห็นแบบเอ้ยขยะอยู่นู้นขยะอยู่นี้หยิบแล้วหยิบจับนู่นนี่นั่นแล้วบางทีผมเห็นเองก็ก็รู้สึกแบบว่าต้องทำบ้างวะต้องทำเหมือนกับเขาที่เขาทำบ้างเขาเขาเขารู้สึกเขาทำทุกอย่างเลย
แต่ตอนนั้นที่มันสั่งมึงมึงว่าไงบ้าง
ในใจแหละในใจเราคิดว่าไง
แบบเลียวๆในใจคิดว่าอะไรอยู่ตอนนั้นวินาทีนั้นเลยเนี่ยย้อนเวลากลับไป
พี่ได้ให้ผมพูดไม่ดี ข้อดีข้อดีอย่างคือแบบว่าเรื่องความรักเนี่ยปรึกษาคนมันเจอ
มันก็เลยมั่วแบบนี้
เขาเสียล่ะ
เขาเสียที่นึกขึ้นมาได้เขาไม่รักตัวเองแบบจริงๆเลยเรียวๆเลยแบบขึ้นมา
มองขาดเลย
ยาวจัง
แล้วมันเป็นอะไรอะ
แล้วมึงมองกูหาพ่อ
ไม่ไม่ ฟังผมคือ มันจะรู้สึกผิดพี่ตอนเมื่อกี้ให้พูดคำนั้นพี่โดก็บอกให้มองหน้าพี่โดผมไม่มีที่ลงแล้วผมเลยต้องไปตรงนั้น
มันมองแรกกูแล้ว
แทนแทนต้องมองตาแทนแค่จับตัวแล้วมึงเป็นอะไร
แล้วมึงเป็น
ก็เสียก็เสีย
นั่นแหละแบบรู้สึกว่ารักคนอื่นเขามากไปแล้วบางทีมันไม่ได้นึกถึงตัวเองอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาหวนย้อนคิดถึงตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยสุดท้ายคนที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตมันคือตัวเราเองอะไรเงี้ยพี่
การทำงานมันไม่มีนะ
เขาช่วยเหลือทุกคนไงพี่เขาแบบไอ้ซับไม่มีมากูพิมพ์อะไรได้อะไรเงี้ย
หน่วย support นะ
มาเร็ว
เออมาเร็ว นู่นหันหันไปมองหน้าพี่มึงได้แล้วจบแล้ว
แทนพูดถึงมึงแบบโคตร perfect
แทนเท่าไหร่พวกมึงเนี่ย ไอ้นี่ดิ้นเลย
เฮ้ยเหลือจานมึงนะเนี่ย ไม่ต้องชี้แล้วใครอ่ะ
แทนเอาแบบพอดีพอดีนะ
ไอ้แบงค์นี่เจ้าชู้ถูกไหม
มันได้ยินเนี่ย
ข้อดีของพี่แบงค์
ข้อดีมาพี่แบงค์มันวันนั้นตอนเราดื่มกัน
อ่า
อ่าเราก็จะแบบว่าคุยกันเรื่องความรักนี่แหละพี่แบงค์จะเป็นคนที่ให้ถ้าพี่นุคือให้คำตอบความรักใช่ไหมพี่นุจะเป็นหมัดยับแบงค์เนี่ยจะเป็นจะเป็นหมัดตรงอ่าคือแบบว่าให้ตรงๆไปเลยแบบว่า
มึงฟังปรึกษาทุกคนสองคน
แต่กูบอกก่อนว่าแบงค์ก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องเลย
เหตุผลแบบผู้ใหญ่อ่ะ
เออ
เหตุผลที่จริงๆดี
ดีสุดในนี้กูพูดเลย
แบบตอนมันยังไม่เข้าร่างอย่างเงี้ย
มึงดูด้วยนะดูก่อนนะว่ามันองค์ไหนมันวีดไว้อยู่อย่าเพิ่งเข้าไป
ไม่แต่เวลามันอยู่สองคนมันจะไม่อะไรมันจะให้คำตอบที่ดีอยู่แล้ว
กูถ้าอยู่สองคนเขาเป็นคนดีเลย นั่งตักงานกูต้องคุยกับกูดีเลยติ๊ดเดินเข้ามาเอ็งดูเกม
ไม่ได้หมายถึงว่าแค่เรื่องของความรักอะไรเรื่องการใช้เงินเรื่องว่าแบบ
เรื่องการใช้เงิน
เขาอะ
มันมีเงินเหรอ
เขาก็จะบอกว่าเขาว่าไม่ค่อยมีเขาไม่มีนะ
อ๋อ
เออแต่ว่าหมายถึงว่าเออถ้าไหนมันแบบว่าประหยัดหรือว่าแบบ manage ได้จัดการได้ดีเงี้ยเขาก็จะให้ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเขาก็จัดการไม่ได้หรอก
อ่า
คนที่นี่ดูแลมีปัญหาเรื่องการเงิน
เนี่ยมันมันก็เป็นเรื่องของการให้คำตอบชีวิตที่แบบว่าเออบางทีเราก็คิดไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าถ้าพูดสรุปสรุปนะฮะก็ข้อเสียเนี่ยอย่างที่พี่เคพูดเลยหมายถึงว่าถ้าเขาอยู่กันหนึ่งหนึ่งอ่ะถ้าเราคุยเรื่องนี้มันก็จะอยู่เรื่องนี้แต่ถ้ามันมีสามเละเรื่องนั้นไม่เป็นเรื่องเลยไอ้ใช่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 
อ่า
ถ้ามันมีแบบว่าตอนเราไปพักแล้วแม่งพักกันสี่คนเงี้ยพี่คุยเป็นเรื่องเลย ตอนแรกก็คุยกันสองคนดีๆนะแบบเออพี่แบงค์นู่นนี่นั่นพี่ติ๊ดหรือว่าพี่เคพูดมาแทนเราเงี้ยตอนอยู่ต่อหน้านะมันพูดกับมึงงี้เลย คือเคยมีครั้งหนึ่งตอนอยู่บ้านเก่าอะไรเงี้ยผมมาจอดรถพอดีแล้วพี่ดุ้งออกมารถน้ำต้นไม้อยู่อะไรเงี้ยพี่แบงค์ก็บอกว่ารับหลังแม่งพูดกับมึงไงมึงรู้ไปรู้
นี่ไงมันแซวเรื่องตัดไวไง
โอ้เละเหมือนกันเละเหมือนกันเละเหมือนกัน เละเหมือนสมมติถ้าผมส่งพี่ติ๊กไปสองสามวันเสร็จอะไรเงี้ยพี่ติ๊กก็จะมีบ้างแทนเกินมึงเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้เป็นพี่ติ๊กแต่พี่แบงค์อ่ะกูบอกแล้วมัน senior แล้วแม่ง
แล้วพอมันพูดกับมึงเสร็จมันก็หันมาพูดด่ากูต่อ
ประมาณนี้
ครับผมประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่ไหมพี่แบงค์ อยากด่าเลยอาจารย์นะ
เออเออถือว่าเป็นการซีกันเลยเออ
เออมึงเอามันหน่อยมึงเอามันหน่อยเออกูบอกให้ถ้ามีใครปากหมาที่สุดในช็อกบอยกูยกให้แบงค์
เอ้ย
มึงอ่านมึงพูดแทนมันเนี่ย
ไม่เอาให้เคสเอง
กูแย่ไอ้โดไอ้กู
จัดการหน่อย พี่เป็นคน sensitive มาก
ทำงานเร็วๆบ้างนะฮะไอ้กระจอก
มันรักมึงสุด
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 กูได้ยินจากปากที่ไอ้กระจอกอะไรสักอย่าง
มันไม่พูดด้วยมันบอกพี่ผมพูดไม่ได้พี่
จริงเหรอ
ถ้าผมพูดเหมือนผมด่าพ่อผมเองพี่
ไอ้เหี้ยเอาทุกคนมาตัดยำกันไอ้เหี้ย
สรุปหน่อยว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานเปล่า
สรุปอะ นานครับอีกเห็นอีกหลายคลิปเลยฮะ
มึงรู้ได้ไง
ถ้าพี่จ้างผมต่อถ้าพี่จ้างผมต่อ
เอาถ้าถ้าไม่จ้างไม่ทำเหรอ
กูไม่จ้างมึงมึงทำไม่ได้ แล้วประมาณนี้ก็ฝากตัวแฟนคลับชอคเกอร์บอยเลย
ครับผมก็ชื่อแทนนะครับก็จะมาอยู่กับช็อกบอยนะเป็นคนที่เจ็ดครับเป็นตัวละครลับครับจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย
เป็นคนที่เจ็ด
ครับก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมก็ถ้าชอบก็กดไลค์
ฝากกดไลค์
subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็
ขายเสื้อหน่อย
ไม่มีใครใส่มาเลยเฮ้ย
ตัวโลโก้เลย
ช็อกบอยนะครับยังมีเสื้อขายอยู่นะครับอยากรู้ว่ามีไซส์อะไรหรือว่าเหลือแบบไหนบ้างก็ทักไปที่เพจช็อกบอยช็อปได้เลยครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลาก่อนครับนอนนอน
ลาไปก่อนครับน้องๆ